สวัสดีครับ สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ อ๋อ แทบบ่อยากอ่านข่าวครับพี่น้องครับ นะครับ ข่าวนี้นะครับ หรือคลิปนี้นะครับ สองแสบวาไรตี้ก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเด็กๆ นะครับเนาะ แล้วก็คุณครูนะครับ เป็นข่าวเศร้าข่าวใหญ่นะครับเนาะ นั่นคือหยังครับ เกิดเหตุนะครับพี่น้อง นะครับ หลายๆ ท่านอาจจะได้เห็นข่าวนะครับ ข่าวเด็กๆ นะครับ กับคุณครูที่ไปทัศนศึกษานะครับ เดินทางด้วยรถทัวร์นะครับเนาะ หรือรถบัสทัศนศึกษานี่แหละครับ ก็บ่อยากอ่านข่าวยาวหรอกครับพี่น้องครับ เพราะหยัง มันเป็นข่าวที่สลดใจนะครับ หดหู่ใจนะครับพี่น้องครับ ก็อยากออกมาเตือนนะครับ ผมบ่ขอเว้าจำนวนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตแล้วกันเนาะ นะครับ เป็น เขาเรียกว่าหดใจ หดหู่ใจนะครับ บ่เปิดเผยนะครับ รอให้ทางข่าวเพิ่นออกแน่ชัดก่อนนะครับเนาะ ว่าสูญเสียไปจักคนอิหยังจั่งใดจั่งใดนะครับเนาะพี่น้องนะครับ ก็ถือเป็นข่าวใหญ่เด้อครับนะครับ ก็อยากจะออกมาเตือนภัยนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากถึงผู้ปกครองเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ตอนนี้ทางช่อง 8 หรือช่องอื่นๆ หรือช่องใดเพิ่นมีให้โหวตได้เด้อครับพี่น้องนะครับ บุตรหลานหรือลูกหลานของท่านนะครับ โหวตได้ครับว่าควรสิมีการยกเลิกเรื่องทัศนศึกษาต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับเนาะ หม่องใดมีให้โหวตนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง หรือพ่อๆ แม่ๆ ของเด็กๆ ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ เข้าไปโหวตเด้อครับว่าให้ยกเลิกการทัศนศึกษาต่างจังหวัดนะครับเนาะ วัวหายค่อยมาล้อมคอกบ่เอาครับพี่น้องครับ
จะเอาอะไร
อยากให้ไปโหวตกันหลายๆ ครับ โหวตยกเลิกไปเลยครับว่าบ่ให้จัดทัศนศึกษาต่างจังหวัดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ บ่มีไผอยากได้ยินข่าวแบบนี้ครับ บ่เกิดกับครอบครัวไผก็บ่รู้สึก มันปากบ่ออกอีหลีครับ กับข่าวเกี่ยวกับเด็กๆ เกี่ยวกับคุณครูนี่ครับ มันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับ พ่อกับแม่ที่รออยู่บ้าน โอ้ แทบอกแตก อกใจสลายนะครับ จั่งใดก็ขอส่งคุณครูกับเด็กๆ ที่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ให้ไปอยู่บนสวรรค์เด้อ เป็นเทวดาน้อยบนสวรรค์ คุณครูก็เป็นนางฟ้าบนสวรรค์เนาะครับเนาะ คุณครูก็สวยนำเด้ครับ เป็นข่าวที่หดหู่ใจอีหลีครับพี่น้องครับ เข้าไปร่วมโหวตเด้อครับพี่น้อง หม่องใดมีให้โหวตเกี่ยวกับการยกเลิกทัศนศึกษาต่างจังหวัดครับ ก็เข้าไปโหวตได้ครับพี่น้องครับ นะครับ เสียใจนำดีครับ สองแสบวาไรตี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกๆครอบครัวนะครับ กับเหตุการณ์ทัศนศึกษาของเด็กๆครั้งนี้นะครับ เสียใจอย่างสุดซึ้งครับ ขนาดพ่อเอกก็แชร์คลิปด้วยครับ พ่อเอกแล้วก็น้องอิงก็เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็รู้ โอ้ พ่อเอกเราก็แชร์รูปภาพที่แบบให้ก็มีแฟนๆเข้าไปแสดงความเสียใจกันนำหลายนะครับ คอมเมนต์แตกเลยครับ เพราะหยัง มันเป็นข่าวสลดเลยครับ มันบ่อยากให้เกิดกับครอบครัวไผครับ ข่าวแบบนี้ครับ นะครับ นี่แหละครับ ก็ฝากไปถึงพ่อๆแม่ๆของบุตรหลานของท่านนะครับ ฝากดูแลลูกท่านให้ดีนะครับ หรือช่วงนี้สิมีทัศนศึกษาอยู่หม่องใดก็อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปเซ็นอนุมัติ หรืออย่าเพิ่งไปเซ็นให้ไปไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวคงมีมติแล้วครับ ผมว่านะครับ เข้าไปโหวตได้แล้วครับ
ได้แล้ว
มติยกเลิกการทัศนศึกษาต่างจังหวัดเนี่ยครับ มันเป็นข่าวที่หดหู่ใจอีหลี บ่มีไผรับได้ครับ พ่อกับแม่ต้องมาอกแทบแตก อกแทบจะสลายรอลูกอยู่บ้าน เมื่อมาได้ยินข่าวแบบนี้ โอ้ บ่อยากจะคิดภาพครับผม นะครับ หดหู่ใจอีหลีครับ สิบ่ขอบรรยายหยังหลายครับ เพราะว่าก็แค่มาแจ้งข่าวพี่น้องว่าให้ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะครับ ดูแลลูกดูแลหลาน สิมีไปทัศนศึกษาหม่องใดก็อย่าเพิ่งเซ็นอนุญาต หรืออย่าเพิ่งเซ็นอนุมัติให้ไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มันสูญเสียแล้วมันเอาคืนบ่ได้ครับ ของอันนี้ครับ นะครับ อุบัติเหตุมันก็เกิดได้ขึ้นได้ทุกเวลานะครับ แต่ก็บ่อยากให้เกิด แต่มันก็ห้ามบ่ได้นะครับเนาะ นะครับ ควร ควรสิมีนโยบายหรือควรสิมีมาตรการที่มันเข้มงวดกว่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ หรือควรจะมีมาตรการที่มันปลอดภัยกว่านี้นะครับ ให้กับเด็กๆ นะครับ บ่ว่าโรงเรียนใดล่ะครับ พี่น้องครับ บ่เกิดกับบุตรหลานของไผ ผู้นั้นสิบ่รู้ครับ อกแทบแตกสลายนะครับ พี่น้องเนาะ ที่ต้องมารับรู้ว่าข่าวลูกตัวเองหรือเด็กๆ อยู่บนรถต้องมาจากไปกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ พี่น้องครับ นะครับ เศร้าอีหลีครับ ผมได้ยินข่าวผมก็ว่าบ่อยากอ่านนะครับว่า สูญเสียไปจักชีวิตหรือจั่งใดครับ แต่แว่วๆ ก็ว่าสูญหายก็หลายหลายคนนะครับเนาะ หรือตรวจอัตลักษณ์บ่ได้เนาะ นะครับ คุณครูก็แว่วว่าเสียไปสามเนาะ นะครับ คุณครูก็ยอมรับหัวใจของท่านเลยครับ ที่เข้าไปช่วยเด็กไว้ ที่มีจิตใจต่อเด็ก แล้วแต่ว่าก็บ่สามารถช่วยเด็กได้ แต่ว่าก็ต้องมาสูญเสียไปกับเด็กนะครับ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เด้อครับคุณครู เด็กๆ ก็ไปเป็นเทวดาน้อย นางฟ้าน้อยบนสวรรค์นะครับ หดหู่ใจครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วดูแลบุตรหลานของท่านดีๆ เด้อครับ สิมีกิจกรรมหยังกับทางโรงเรียนก็อย่าเพิ่งเซ็นอนุมัติหรือควรจะปรึกษากันให้ดีก่อนครับเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาวัวหายแล้วมาล้อมคอก มันเอาคืนบ่ได้ครับพี่น้อง นะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ทองแสนวาไรตี้ฝากกำลังใจให้ครอบครัวคนที่สูญเสียนะครับ นะครับ สู้ๆ เด้อครับ เสียใจอย่างสุดซึ้งสุดเศร้าอีหลีครับ นะครับ ครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปครับ เตือนอุทาหรณ์นะครับ ให้พ่อๆ แม่ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ เป็นอุทาหรณ์ว่าวัวหายอย่ามาล้อมคอกนะครับ ให้ซอยกันดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่สุดนะครับ ใช่แล้วครับ อ่านต่อบ่ไหวเลยครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ